จากที่ดูที่จอเนี่ยก็จะเห็น ตัวรถกระบะสีดำนะครับรีโวเนี่ยอันนี้เห็นแล้ว detect เข้ามาละสีเขียวๆนะครับ รวมถึงไอ้พวกรถแฟลชเนี่ยครับหรือรถแก๊ปเนี่ยสามารถทำงานได้ดีนะครับรวดเร็ว Beenas นะครับวันนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้าน The Village บางนา-วงแหวน2นะครับก็อัปเดตจากคลิปที่แล้วที่เราแนะนำตัวโซลูชันไปให้แล้วนะครับก็ทีนี้จะพามาดูภาพตัวอย่างแล้วว่าภาพกลางวันเนี่ยจะใช้งานได้ไหมภาพกลางคืนจะเป็นยังไงนะครับรวมถึงแนะนำตัวฟังก์ชันที่ได้เอ่ยไปแล้วนะครับตัว Smart Motion Detect หรือว่า SMD ของทาง DAHUA เนี่ยมันจะใช้งานยังไงมันจะทำงานยังไงได้บ้างและมันจะช่วยเหลือเรายังไงก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงติดตามชมในคลิปได้เลยครับ ก็มาดูภาพตอนกลางวันนะครับบริเวณมุมภาพที่เป็นมุมสวนเนี่ยก็สังเกตว่าสีสันก็ที่ได้ก็จะชัดเจนครับเสื้อสีเขียวสีฟ้าอะไรประมาณนี้ฮะ ชัดเจนนะครับ ไปจะเป็นภาพตอนกลางคืนนี่ภาพกลางคืนก็ทำงานได้ดีอยู่ตอนนี้ยังไม่ตัดเป็นภาพขาวดำนะก็ยังเป็นภาพสีอยู่ยังเห็นหมายังเห็นคนอยู่เนี่ยจะเป็นช่วงโพเพหน่อยช่วงเช้าๆมี เดินจูงสุนัขจูงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังเห็นภาพสีสันสดใสอยู่นะครับ ครับมาต่อกันที่อีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นมุมที่จะอยู่หลังป้อมยามบริเวณสี่แยกนะครับหลังทางเข้าตัวหมู่บ้านนะ ที่อยากให้สังเกตคือความกว้างครับความกว้างของมุมกล้องเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลยครอบคลุมทั้ง สี่แยกได้เลยนะครับเห็นรถทางซ้ายทางขวาแล้วก็ให้ภาพสีชัดเจน ต่อไปเป็นภาพกลางคืนครับจะเห็นว่าสภาพแสงเนี่ยก็ไม่ได้สว่างมาก มีไฟตามถนนนิดหน่อยตามอาคารนิดหน่อยนะครับก็ยังให้ตัวกล้องเนี่ยยังให้ภาพสีได้ด้วย ก็สังเกตได้จากนี่ครับรถที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้สีแดงชัดเจนสีดำสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับให้สีได้ชัดเจน ก็เหมาะมากครับกับการงานที่เป็นหมู่บ้านเป็นที่กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อกันที่ตัวอย่างการทำงานของ Smart Motion Detect นะครับหรือว่า SMD อันนี้เป็นเทคโนโลยีของทาง DAHUA นะครับ ซึ่งตัวระบบเนี่ยจะทำการตรวจจับคนหรือยานพาหนะนะครับที่วิ่งผ่านตัวภาพของเราตัวกล้องของเราเนี่ยครับพอวิ่งผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นภาพสดเนี่ยภาพสดก็จะขึ้นกรอบสีเขียวๆขึ้นมาว่าอ้าวเจอตรงไหนในภาพอะไรอย่างนี้ครับรถเข้ามาตรงบริเวณไหน หรือว่าจักรยานยนต์เข้ามาบริเวณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงพอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการตัดคลิปสั้นๆ ช่วงเวลานั้นเนี่ย ให้เรา search หาได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าเรามีปัญหามีเกิดเหตุ อยากจะเจออยากจะค้นหารถที่เข้ามาช่วงเวลานี้ เราสามารถไป search ที่กล้องได้เลยกล้องเบอร์อะไร วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีรายละเอียดออกมาแล้วเราก็สามารถไปดูคลิปสั้นๆได้เลย แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย อาจจะมีตำรวจมาขออะไรมาขอก็ดึงไปได้เลยนะครับ จากที่ดูที่จอเนี่ยก็จะเห็น ตัวรถกระบะสีดำนะครับรีโวเนี่ยอันนี้เห็นแล้ว detect เข้ามาละสีเขียวๆนะครับ รวมถึงไอ้พวกรถแฟลชเนี่ยครับหรือรถแก๊ปเนี่ยสามารถทำงานได้ดีนะครับรวดเร็ว ครับก็ได้ดูรายละเอียดภาพมาแล้วนะว่าภาพกลางวันเป็นยังไงภาพกลางคืนเป็นยังไง แล้วก็ตัว SMD จะช่วยเรายังไงได้บ้างนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโซลูชันแบบนี้อยากได้ก็ติดต่อที่เบอร์ที่จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ไลน์แอดของเรานะครับ @beenas นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยช่อง Beenas Official แล้วก็ฝากแฟนเพจเราไปด้วย beenas.net นะครับยังไงก็คลิปนี้จบแค่นี้ครับ